เมื่อยานิสถูก draft เข้ามาครับ สื่อบอกประโยคแรกเลยบอกว่าเด็กคนนี้ไม่มีทางเป็นผู้เล่น เอ็น บี เอ ที่ดีได้โดยรูปร่างที่ผอม ภาษาไทยก็คงเรียกว่าขี้ก้างแหละครับ ไม่มีผิดเลยทำอะไรไม่ได้แน่นอน แต่ครับทีม Milwaukee Bucks เชื่อว่ายานิสนี่แหละ คือผู้เล่นที่จะพาทีมประสบความสำเร็จ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน In the Zone by วัชรินทร์ จตุชัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการ In the Zone นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านนะครับมารู้ลึกรู้จริง เกี่ยวกับในเรื่องของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ นะครับ แล้วก็บาสเกตบอลทั่วโลกเลยครับ วันนี้ครับอยู่กับผมเอ๋วัชรินทร์ จตุชัยนะครับ หรือ เอ๋ NBA วันนี้ผมมีเรื่องที่น่าสนใจที่จะมาเล่ากับเพื่อนๆฟังนะครับ อย่างที่เราทราบนะครับว่าแชมป์ เอ็น บี เอ ในปีนี้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ตกเป็นของ Milwaukee Bucks นะครับที่เอาชนะ Phoenix Suns มาได้ ปิดซีรีส์ไปนะครับ สี่ต่อสอง เกม แล้วก็ทางด้านของยานิส อันเทเทคัวมโปได้เป็น เอ็ม วี พี นะครับในรอบ final แน่นอนครับว่าตัวของยานิสนั้นถือได้ว่าเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคนี้อีกคนหนึ่งอย่างแท้จริงนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ หลายคนคงสงสัยว่าเมื่อตอนที่ draft ยานิสเข้ามา หรือตอนที่ยานิสเด็กๆ มันจะมีภาพภาพหนึ่งครับที่หลายคนเคยเห็นว่าตัวเขานั้นคือผอมเก้งก้าง และเรียกได้ว่าไม่น่าจะมาถึงจุดนี้ได้ จุดที่มีกล้ามเนื้อใหญ่มาก จุดที่มีร่างกายที่ใหญ่โตขึ้น และจุดที่มีการเล่นที่ดุดันมากขึ้น แน่นอนครับว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับกับยานิส อันโทเทคัวมโป แน่นอนครับว่าตัวของยานิสนั้นนะต้องบอกพื้นฐานก่อนนะครับว่ายานิสนั้นสูงหกฟุตสิบเอ็ด นิ้วนะครับกับหนักอีกราวๆ สองร้อยสี่สิบสอง ปอนด์นะครับหรือถ้าเทียบเป็นมาตรฐานที่เป็นเซนติเมตรกับกิโลกรัมเนี่ยยานิสเนี่ยสูง สองร้อยสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับแล้วก็หนัก หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม ซึ่งตัวเลขนี้นะครับอาจจะมีบวกลบนิดนึงในเรื่องของน้ำหนักแน่นอนนะครับเพราะว่าอาจจะมีขึ้นมีลงนะครับหลังจากนี้แต่พื้นเพของยานิสจริงๆอะนะเขาเป็นคนที่ไนจีเรียนะครับชีวิตวัยเด็กของเขามันลำบากมากเลยครับเป็นชาวไนจีเรียไม่พอครับแล้วคุณพ่อคุณแม่พี่ชายทั้งตระกูลเลยครับคือต้องอพยพมาอยู่ที่กรีซการอพยพข้ามประเทศมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครอบครัวยานิสครับต้องเจอกับความยากลำบากยากลำบากยังไงครอบครัวเขาไม่มีเงินไม่มีกินเรียกได้ว่าอาหารแต่ละมื้อนี่อดมื้อกินมื้อครับแล้วบ้านที่อยู่นี่ก็คือเป็นบ้านแค่ห้องสี่เหลี่ยมธรรมดาเล็กๆแล้วคือก็ต้องแออัดกันยานิสเล่าให้ฟังครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยถึงขั้นที่ว่าบางทีเนี่ยเขาต้องมีการแลกเปลี่ยนรองเท้ากับพี่ชายของเขาเพื่อใส่ไปโรงเรียนหรือเพื่อใส่ไปเล่นบาสเกตบอลออกไปเล่นฟุตบอลโดยตอนเด็กๆครับยานิสเนี่ยเขาเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเนื่องจากว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยเป็นนักฟุตบอลส่วนคุณแม่เขาก็คือเป็นนักกระโดดสูงดังนั้นก็คือทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเล่นกีฬาและสิ่งที่ตามมาก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยปลูกฝังทางด้านของยานิสและก็พี่ชายธานาซิสด้วยว่าให้มีใจสู้อย่ายอมแพ้และที่สำคัญก็คือต้องมีวินัยด้วยแต่ด้วยความที่มันยากจนครับยานิสไม่สามารถที่จะเลือกอะไรได้มากมายในชีวิตเขาเลือกที่จะเล่นฟุตบอลเพราะว่าแน่นอนว่าอุปกรณ์การลงทุนมันไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับมีเพียงแค่เท้าเปล่าตอนนั้นก็สามารถเตะได้แล้วนะครับแต่อีกสำคัญจุดหนึ่งก็คือว่าเขาเนี่ยต้องช่วยครอบครัวหาเงินด้วยครับยานิสและธานาซิสเนี่ย ถึงขั้นไปเอาของนะครับมาปูพื้นแล้วคือขายตามพวกตลาดนัดพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขายแว่นตาขายกระเป๋าสตางค์ขายสิ่งอื่นๆนะครับของก๊อปปี้ของมือสองขายหมดเลยครับเพราะเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวเพื่อให้ครอบครัวมีรายได้ตอนนั้นครอบครัวไม่มีรายได้จริงๆครับถึงขั้นที่ยานิสเคยบอกว่าบางครั้งเนี่ยอยากจะเล่นบาสเกตบอลเนี่ยตัวเขาต้องสลับรองเท้ากับพี่ชายเพื่อจะไปเล่นบาสเกตบอลความยากลำบากนี่มันก็แน่นอนครับว่าทำให้ยานิสเนี่ยเขาต้องอดทนแล้วก็สู้กับชีวิตมากเขาเริ่มเล่นบาสช้าครับเขาเริ่มเล่นบาสวัยสิบสามปีแต่ด้วยความที่มีพรสวรรค์มากนะครับพรสวรรค์ในเรื่องของสรีระที่สูงมือที่ใหญ่และที่สำคัญก็คือว่ามี footwork ที่ดีซึ่งได้มาจากฟุตบอลด้วยแหละครับในปี สองพันเก้า ครับยานิสเนี่ยเขาถูกเรียกตัวไปซ้อมกับทีมลีกอาชีพที่กรีซก็คือทีมฟลาทิติกอสซึ่งแน่นอนตอนนั้นเขาอายุสิบเจ็ดปีแล้วคือได้ไปอยู่ในทีมชุดนั้นในฐานะตัวสำรองซึ่งทีมนี้แหละครับเป็นทีมที่เรียกว่าทำให้ยานิสเนี่ยมีแนวคิดที่ดีมากขึ้นจนกระทั่งอย่างที่เราทราบเลยครับว่ายานิสเนี่ยถูก draft เข้ามาสู่ใน เอ็น บี เอ นะครับในปี สองพันสิบสาม ซึ่งในตอน draft เนี่ยก็ไม่มีใครคิดหรอกครับว่าเด็กคนนี้จากกรีซเนี่ยจะมาโชว์ฟอร์มจุดสุดยอดใน เอ็น บี เอ ขนาดนี้ โดยในตอน draft ครับว่ากันด้วยรูปร่างของยานิสเลย เขาสูง หกฟุตแปดนิ้วครึ่ง ไม่ได้สูงมากในปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันที่เขาสูง หกฟุตสิบเอ็ด นะครับ แต่น้ำหนักของเขาเนี่ยมันเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปอนด์เท่านั้น คิดดูครับ หกฟุตแปดนิ้วครึ่งกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปอนด์ ถ้าวัดเป็นกิโลกรัมก็คือหนัก แปดสิบเก้า กิโลกรัม เอาตรงๆนะครับ แปดสิบเก้า กิโลกรัมเนี่ยมันเป็นน้ำหนักของพวกผู้เล่นตำแหน่งพวก point guard shooting guard บางคนด้วยซ้ำแต่ยานิสเนี่ยเขาเล่นตำแหน่ง power forward ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต้องชนกับคนอื่น เป็นตำแหน่งที่ต้องเบียดปะทะมากแย่งลูก rebound เกมป้องกันต่างๆพวกนี้ สิ่งที่ตามมาคือว่าน้ำหนักแค่ แปดสิบเก้า กิโลกรัมแค่นี้มันไม่มีทางช่วยแน่นอนเลยครับ แต่ปัจจุบันนะครับยานิสเนี่ยหนักเพิ่มขึ้นมาอีก สี่สิบเก้า ปอนด์และสูงเพิ่มขึ้นมาอีก สอง นิ้วครึ่ง ซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งที่ทำให้ยานิสเป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้ววิทยาศาสตร์การกีฬานี่มันสำคัญยังไงล่ะ แน่นอนครับว่าการที่มีวิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างเดียวมันคงไม่สามารถช่วยได้แน่นอน แต่สิ่งที่ยานิสเขามีเป็นต้นทุนเดิมก็คือในเรื่องของความใจสู้ ความไม่กลัวชีวิต ความอดทนและความมีวินัย ซึ่งก็ถูกปลูกฝังตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยครับ อย่างที่เราทราบที่ผมเรียนไปตอนต้นว่าคุณพ่อคุณแม่ของเขาเนี่ยปลูกฝังจุดนี้มาเมื่อยานิสถูก draft เข้ามาครับ สื่อบอกประโยคแรกเลยบอกว่าเด็กคนนี้ไม่มีทางเป็นผู้เล่น เอ็น บี เอ ที่ดีได้ โดยรูปร่างที่ผอม ภาษาไทยก็คงเรียกว่าขี้ก้างแหละครับ ไม่มีผิดเลยทำอะไรไม่ได้แน่นอน แต่ครับ ทีม Milwaukee Bucks เชื่อว่ายานิสนี่แหละ คือผู้เล่นที่จะพาทีมประสบความสำเร็จ ตอนนั้นครับ ทีมแพทย์ของ Milwaukee Bucks นะครับ ดอกเตอร์ฟลอยด์ ฟลานาเกนนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมแพทย์ของ Bucks ในขณะนั้นนะครับ บอกเลยครับ บอกประมาณว่าเขาจะเป็นคนทำให้ยานิสเนี่ยมีรูปร่างที่ดีขึ้น เขาเรียกยานิสมาคุยครับ เขาบอกว่ายานิสคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองขั้นหนักมากนะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะทำให้คุณแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้น และเล่นได้ดีขึ้น ซึ่งยานิสเขาไม่รู้หรอกครับว่าไอการเปลี่ยนแปลง เจ็ดแปด ขั้นตอนที่ดอกเตอร์ฟลอยด์บอกเป็นยังไง แต่ยานิสบอกว่าโอเค ผมตกลง ผมอยากจะทำมัน อย่างแรกครับที่ทางด้านของดอกเตอร์ฟลอยด์ ฟลานาเกนให้ยานิสทำก็คือเขาให้ยานิสครับมาแอโรบิก ยานนิสงงเลยครับบอกว่าจู่ๆผมต้องมาแอโรบิกให้พวกคุณดูเขาบอกว่าคุณต้องมีการแอโรบิกทุกวันเพราะว่าจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อและคือจะเป็นการ burn ไขมันส่วนที่มันเกินออกไปยานิสตกลงทำตามเลยครับโดยก่อนหน้านั้นครับดรฟลอยด์ฟนาเกนบอกยานิสบอกว่าสิ่งที่ยานิสต้องปรับก็คือ หนึ่ง คือต้องเพิ่มกล้ามเนื้อ สอง คือต้องเพิ่มการกินให้มากขึ้นและ สาม ก็คือต้องเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้ไขมันรีดออกไปจนเหลือแต่เป็นมวลกล้ามเนื้อนอกจากแอโรบิกทุกวันแล้วเนี่ยนะครับที่จะเป็นการ burn ไขมันเสร็จแล้วเนี่ยยานิสบอกว่าอันดับที่สองที่ดรฟลอยด์บอกก็คือว่ายานิสต้องกินวันละหกมื้อซึ่งมันโหดมากครับวันวันหนึ่งหกมื้อเนี่ยโดยนะครับในหกมื้อเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตอนที่ก่อนเขาจะมีการ training ตอนเช้าแล้วก็มีตอนสายตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนเย็นและตอนก่อนนอนเรียกได้ว่าเป็นการกินหกมื้อที่ยานิสบอกว่าบางครั้งคือเขาทรมานมากเลยครับเพราะว่าในทุกๆมื้อเนี่ยต้องอัดด้วยโปรตีนเป็น pure protein ด้วยครับแล้วก็รวมถึงคือต้องมีไข่มีพาสต้าต่างๆเหล่านี้ซึ่งยานิสบอกว่าบางทีมันน่าเบื่อมากน่าเบื่อถึงขนาดไหนบางครั้งยานิสบอกว่าตัวเขานี่คือต้องกินอกไก่ปั่นทุกวันเขาแทบจะอ้วกเขาแทบจะเอียนเลยครับแต่เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำเพราะว่าถ้าตัวของเขาไม่ทำเนี่ยเขาจะไม่มีร่างกายที่แข็งแกร่งพอที่จะชนกับผู้เล่น เอ็น บี เอ ได้แน่นอนเขาว่ามันผะอืดผะอมมากเขาก็ไปขอทางด้านของดรฟลอยด์ฟนาเกนครับบอกว่าดรฟลอยด์ผมอยากที่จะมีวัน cheat meal ของผมบ้างก็คือวันที่สามารถจะกินอะไรก็ได้แหละดรฟลอยด์โอเคครับแน่นอนว่าและที่สำคัญครับคือ cheat meal ของทางด้านยานิสเนี่ยเขาขอเป็นอาหารกรีกครับและเขาขอแม่ครัวที่เขาว่าทำอาหารอร่อยที่สุดนั่นก็คือคุณแม่ของเขาครับคุณแม่ของเขานี่มาทำอาหารให้กับยานิสในวัน cheat meal เขาบอกว่ามันเป็นอาหารกรีซที่เขาโปรดปรานมากแล้วก็ยังรวมถึงมีเนื้อต่างๆมากมายมีพาสต้ายานิสเขา happy ครับซึ่งแน่นอนครับว่านอกจากการกินวันละหกมื้อแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ทางด้านของดรฟลอยด์ฟานาเกนเนี่ยเน้นก็คือในเรื่องของการ training ครับทีม Milwaukee Bucks ครับมีเทรนเนอร์ที่ดีๆหลายคนหนึ่งในนั้นนะครับก็คือทางด้านของโรเบิร์ตแฮกเกตซึ่งโรเบิร์ตแฮกเกตนี่ครับเป็นคนที่ training ให้กับยานิสเขาจัดตารางที่โหดมากครับให้กับยานิสนอกจากกินวันละหกมื้อแล้วเนี่ยสิ่งที่ยานิสต้องทำก็คือว่าเขาต้องมีการ training ที่หนักมากโดยโปรแกรมของยานิสครับโหดมากตื่นมา เจ็ดโมงเช้าเขาเริ่มที่จะวิ่ง เก้าโมงเช้าครับเขาต้องมีการออกกำลังกายซ้อมในเรื่องของความไวความฟิตส่วนตัวเช่นกระโดดเชือกยืดหยุ่นร่างกายแล้วก็มีการ training กล้ามเนื้อบางส่วนบางส่วนก็คือบางส่วนที่ต้องการที่จะเพิ่มอย่างเช่นหัวไหล่หรืออย่างเช่นบริเวณต้นขาสิบโมงครับจะเป็นการ training ในเรื่องของ speed ฝึก speed ระยะสั้นระยะยาวและฝึกการกระโดดช่วงบ่ายครับจะเริ่มแต่ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสองเนี่ยเขาจะเป็นการฝึกซ้อมในเรื่องของการ control บอลการจับบอลการเลี้ยงบอลและรวมถึงซ้อมในเรื่องของการ dunk ด้วยแน่นอนครับว่ายังมีช่วง session ตอนเย็นอีกซึ่งตอนเย็นอีกอีกช่วงนึงตอนประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการซ้อม shoot การซ้อม skill ต่างๆพวกนี้เขาทำอย่างนี้ครับวนไปทุกๆวันทุกๆวันกินวันละหกมื้อ training ในแทบจะวันเว้นวันสัปดาห์หนึ่ง training ประมาณสักสี่ครั้งเพราะที่เหลือคือต้องเป็นการซ้อมในเรื่องของการแข่งขันต่างๆมันเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าเขาเอียนมากครับแต่เขามีเป้าหมายครับเขามีความสำเร็จที่เขาอยากจะไปให้ถึงนั่นก็คือแชมป์ เอ็น บี เอ และเขาอยากที่จะเป็น เอ็ม วี พี เขาอยากที่จะพา Milwaukee Bucks ของเขาเนี่ยขึ้นเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดทีมหนึ่งแน่นอนครับว่า ยานิสไม่รู้หรอกครับว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงครับในตอนต้นอาชีพของเขา แต่ในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เราเห็นแล้วครับส่วนสูงเขาเพิ่มมากขึ้น น้ำหนักเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญครับกล้ามเนื้อเขาเพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าโปรแกรมการ training อย่างนี้นี่ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือจากวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ทางด้านของดรฟลอยด์เฟรนาเกนเนี่ยเอามาให้กับยานิส ตัวของยานิสนี่ใหญ่ขึ้นจากหกฟุตแปดกลายเป็นหกฟุตสิบเอ็ดแน่นอนครับว่าน้ำหนักจากเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปอนด์กลายเป็น สองร้อยสี่สิบสอง ปอนด์เพิ่มมาถึง สี่สิบเก้า ปอนด์ส่วนสูงเพิ่มมาอีก สอง นิ้วครึ่ง และรูปร่างที่สมบุกสมบันมากขึ้น รูปร่างที่พร้อมรบ รูปร่างที่พร้อมสู้ในวงใน แต่ครับยานิสเขาบอกว่ามันไม่เพียงพอเพียงแค่นั้นครับเขาต้องเพิ่ม skill ในเรื่องของการซ้อมด้วย ตัวยานิสนี่แปลกนะครับ คือปกติต้องบอกนิดนึงว่าในช่วงซัมเมอร์หลังจากที่จบฤดูกาล เอ็น บี เอ แล้วเนี่ย พวกเล่นซูเปอร์สตาร์หลายคนนะครับเลบรอนเจมส์ เควินดูแรนต์ คาเมโลแอนโทนี คริสพอล เจมส์ฮาร์เดน หลายต่อหลายคนแหละครับ เขาจะมีการมารวมตัวกันจัดเป็นแคมป์ผู้เล่น เอ็น บี เอ ที่จะเชิญผู้เล่น เอ็น บี เอ คนอื่นๆ หรือซูเปอร์สตาร์คนอื่นเนี่ยมาจอยในแคมป์กันแล้วก็เล่นร่วมกัน เพื่อเป็นการฝึกฝีมือให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นซูเปอร์สตาร์เหล่านั้นนะครับหลายคนมาชวนยานิสด้วยบอกว่ายานิส you มา join กับเราไหมยานิสบอกเลยครับบอกว่าผมไม่เล่นกับพวกคุณให้คุณซ้อมไปเถอะผมขอซ้อมคนเดียวตอนแรกครับสื่อก็งงว่าเฮ้ยทำไมคุณต้องซ้อมคนเดียวเพราะว่าการซ้อมกับซูเปอร์สตาร์หลายคนเนี่ยมันจะทำให้ตัวของยานิสเนี่ยเก่งขึ้นและพัฒนาได้แบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเหตุผลที่ยานิสเขาตอบสื่อครับยานิสบอกว่าผมไม่ต้องการซ้อมร่วมกับผู้เล่นคนอื่นเพราะว่าผมมีแนวทางของผมและผมไม่อยากให้ใครมาเห็นฝีมือผมรวมถึงเมื่อเวลาแข่งจริงยานิสบอกว่าถ้าเขาเจอซูเปอร์สตาร์เหล่านั้นถ้าเขาคิดว่าเขากำลังเล่นกับเพื่อนอยู่เขาเคยเจอมาแล้วเขาจะเล่นได้ไม่เต็มที่ดังนั้นยานิสบอกเลยครับบอกประมาณว่าผมจะไม่ซ้อมกับซูเปอร์สตาร์คนอื่นเด็ดขาดเพราะว่าในสนามผมกลัวโชว์ฟอร์มได้ไม่เต็มที่ผมกลัวเห็นเขาไม่ใช่ศัตรูกลัวเห็นเขาเป็นเพื่อนจนทำให้ผมไม่สามารถจะโชว์ฟอร์มได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ยานิสเลือกมันกลับกันมากกว่านั้นครับซูเปอร์สตาร์คนอื่นไปซ้อมกับบรรดาซูเปอร์สตาร์ด้วยกันแต่สิ่งที่ยานิสครับเลือกก็คือว่าเขาซ้อมกับ Kobe Bryant ซึ่ง Kobe Bryant ครับก่อนเสียชีวิตเนี่ยมาเข้าแคมป์ซ้อมกับยานิสตัวต่อตัวเลยครับสอนในเรื่องของการเล่นตัวต่อตัวการเล่น play ต่างๆและแท็กติกและเทคนิคต่างๆซึ่งยานิสเขาบอกว่าเขาเรียนรู้อะไรจาก Kobe Bryant เยอะมากซึ่ง Kobe Bryant เคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อครับบอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากเขาไม่ใช่เพียงแค่สูงแต่เขามีความพยายามเขามีความมุ่งมั่นโคบี้ทิ้งท้ายด้วยครับบอกว่าเด็กคนนี้อนาคตจะเป็น เอ็ม วี พี ของลีกยังไม่ต้องสงสัยแน่นอนและจะพาทีม Milwaukee Bucks เป็นแชมป์ได้อย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่ Kobe Bryant พูดก่อนเสียชีวิตครับซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องราวของยานิสเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ถือว่าน่าสนใจมากจากเด็กที่ไม่มีอะไรเลยเด็กที่ผอมแห้งมีดีเพียงแค่สูงมือใหญ่แล้วก็แขนขายาวถูกวิทยาศาสตร์การกีฬาที่สหรัฐอเมริกาครับหลอมทั้งการกินทั้งการ training ผ่านขั้นตอนทุกอย่างมาหมดทำให้เขามีถึงทุกวันนี้นี่แหละครับวิทยาศาสตร์การกีฬาสามารถช่วยนักกีฬาได้แต่มันต้องมีวินัยมันต้องมีความอดทนมันต้องมีความมุ่งมั่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและนี่แหละครับก็คือเรื่องราวของวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับกับยานิส อันเททูคุมโป Forward เอ็ม วี พี Final ปีล่าสุด และพา Milwaukee Bucks เนี่ยเป็นแชมป์ในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เลยครับ แน่นอนครับว่าเพื่อนๆสามารถติดตามเรื่องราวดีๆนะครับ เรื่องราวบาสเกตบอล เรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจนี่จากทาง Main Stand นะครับ มีหลายช่องทางครับ ทางเว็บไซต์ Main Stand ดับเบิลยู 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 ดอท เมน สแตนด์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือใน YouTube เพื่อนๆแค่ search คำว่า Main Stand ที เอช หรือในช่องทาง podcast นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Spotify Podcast SoundCloud Podcast และ Apple Podcast นะครับ และสำหรับวันนี้ครับ ผมเอวัชรินทร์ จตุชัย หรือ เอ๋ NBA ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast